สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆสู่คู่สู่คนค่ะมื้อนี้มาดามกะ สิมา ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทั้ง ห้าพัน sub นะคะมื้อนี้มาดามกะ อันมาถึงจุดนี้ได้กะย้อนพี่ย้อนน้องถึง FC เก่า FC ใหม่สู่คู่สู่คนเนาะจ้ะเนาะมาดามกะ อันกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เฮ็ดให้มาดามมีอันมื้อนี้ อันมาดามสัญญาว่าสิ เฮ็ดช่องจะทำช่องให้ อ่าเป็นตะเบิงเป็นตะเบิงขึ้นเนาะจ้ะเนาะให้เป็นตะเบิงขึ้นแล้วก็อันให้ ให้ดีดียิ่งยิ่งขึ้นไปจ้ะ ก็ขอน้อมรับ อันการติชมมา อัน ผ่าน อันผ่าน อันทางไลน์ทางคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ อันยินดีต้อนรับสู่คู่สู่คนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้อันขอบอันมื้อนี้มาดามก็มาขอบคุณ มาขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่มาขอบคุณสู่คู่สู่คนค่ะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้มาดามอัน เฮ็ดคลิปใหม่ๆเฮ็ดคลิปอัน มีคุณภาพแล้วก็มี อันดีๆ ของดีๆอีหยังดีๆ มาดามก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลาย ก็ขอบคุณขอบคุณ สู่คู่สู่คนขอบคุณแล้วขอบคุณอีกค่ะกะคำขอบคุณมันกะ น้อยไปสำหรับอัน FC ที่เขามาเบิ่งคลิปที่เขามาติดตามมาดามเนาะจ้ะเนาะ การ มาดามก็ดีใจดีใจหลายขอบคุณที่ว่ามีคนอันเขามาเบิ่งเนาะเขามาเบิ่งแล้วก็เขาอัน อ่าเขามาเม่นเขามาหยังจังซี่นะเม่นมาจ้ะมาดามมักอ่าน มาดามสิได้เข้าไปอ่านแล้วก็มาดามก็สิได้ปรับปรุงช่องเนาะเนาะจ้ะเนาะสิได้สิได้ปรับปรุงไปเรื่อยๆว่าอันมาดามสิเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจังใดจังซี่นะก็ อันได้มาจากคอมเมนต์นี่แหละจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าอันสิปรับปรุงช่องให้ดีขึ้น กะย้อนพี่ย้อนน้องย้อนคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุก love ทุกหัวใจมีความหมายสำหรับมาดามหลายหลายค่ะมื้อนี้กะมาดาม บ่มีหยังมาฝากพี่ฝากน้องมาดามกะ อัน สิเอาเสียงเพลงจ้ะมาฝากพี่ฝากน้องเนาะมาดามก็เว้าบ่ค่อยเก่งจักสิเว้าว่าจังไดจังซี่นะ คันเว้าไปเว้ามานี่มันก็สิวนมาหม้องเก่าเดี๋ยวอันอัน FC สิรำคาญเนาะจ้ะเนาะ อันมาดามก็ สิหาเพลง ม่วนๆมาฝากพี่ฝากน้อง อัน จังไดก็ฝากช่องมาดามบูDK ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามารับชม มาฟังเพลงกันจ้า ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอฝากใหญ่ แต่หัวใจยังห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจล่องลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าว จากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิงบุญทรงเฮือบ่องเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสิงห่วงหา อาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอฟักใหญ่ อยากกินหมากสตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากระถินบ้านเฮา คน เอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าว ปีสิมาจังพอกันน้อเฮา สิตาวคืนถิ่นกระถิน คำอายสั่ง ยังดังก้อง อยู่วอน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  วอนวอน หัวใจเสิงห่วงหา อาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอฟักใหญ่ ยามกินหมากสตอเถื่อใด ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายหยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกต้นปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าว ปีสิมาจังพอกันน้อเฮา น้องสิเตาคืนถิ่นกระถิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆสู้ขู่สู้คนค่ะมื้อนี้มาดามกะ สิมา ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทั้ง ห้าพัน ซับนะคะมื้อนี้มาดามกะ อันมาถึงจุดนี้ได้กะย้อนพี่ย้อนน้องถึง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่สู้ขู่สู้คนเนาะจ้ะเนาะมาดามกะ อันกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เฮ็ดให้มาดามมีอันมื้อนี้ อันมาดามสัญญาว่าสิ เฮ็ดช่องจะทำช่องให้ อ่าเป็นตะเบิงเป็นตะเบิงขึ้นเนาะจ้ะเนาะให้เป็นตะเบิงขึ้นแล้วก็อันให้ ให้ดีดียิ่งยิ่งขึ้นไปจ้ะ ก็ขอน้อมรับ อันการติชมมา อัน ผ่าน อันผ่าน อันทางไลน์ทางคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ อันยินดีต้อนรับสู่คู่สู่คนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้อันขอบอันมื้อนี้มาดามก็มาขอบคุณ มาขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่มาขอบคุณสู่คู่สู่คนค่ะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้มาดามอัน เฮ็ดคลิปใหม่ๆเฮ็ดคลิปอัน มีคุณภาพแล้วก็มี อันดีๆของดีๆอีหยังดีๆมาดามก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลาย ก็ขอบคุณขอบคุณ สู่คู่สู่คนขอบคุณแล้วขอบคุณอีกค่ะก็คำขอบคุณมันก็ น้อยไปสำหรับอัน FC ที่เขามาเบิ่งคลิปที่เขามาติดตามมาดามเนาะจ้ะเนาะ การ มาดามก็ดีใจดีใจหลายขอบคุณที่ว่ามีคนอันเขามาเบิ่งเนาะเขามาเบิ่งแล้วก็เขาอัน อ่าเขามาเม่นเขามาหยังจังซี่นะเม่นมาจ้ะมาดามมักอ่านมาดามสิได้เข้าไปอ่านแล้วก็มาดามก็สิได้ปรับปรุงช่องเนาะเนาะจ้ะเนาะสิได้สิได้ปรับปรุงไปเรื่อยๆว่าอันมาดามสิเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจังใดจังซี่นะก็ อันได้มาจากคอมเมนต์นี่แหละจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าอันสิปรับปรุงช่องให้ดีขึ้น กะย้อนพี่ย้อนน้องย้อนคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุก love ทุกหัวใจมีความหมายสำหรับมาดามหลายหลายค่ะมื้อนี้กะมาดาม บ่มีหยังมาฝากพี่ฝากน้องมาดามกะ อัน สิเอาเสียงเพลงจ้ะมาฝากพี่ฝากน้องเนาะมาดามก็เว้าบ่ค่อยเก่งจักสิเว้าว่าจังไดจังซี่นะ คันเว้าไปเว้ามานี่มันก็สิวนมาหม้องเก่าเดี๋ยวอันอัน FC สิรำคาญเนาะจ้ะเนาะ อันมาดามก็ สิหาเพลง ม่วนๆมาฝากพี่ฝากน้อง อัน จังไดก็ฝากช่องมาดามบูDK ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชม มาฟังเพลงกันจ้า ลม เอ้ยลม ลมหนาวพัดหวงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆ แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอฝากใหญ่ แต่หัวใจยังห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจล่องลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าว จากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิงบุญทรงเฮือบ่องเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา คำอายสั่ง ยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสิงห่วงหา อาวร ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากระถิน เทิงกินสตอฟักใหญ่ อยากกินหมากสตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากระถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าว ปีสิมาจังพอกันน้อเฮา เต่าคืนถิ่นกระถิน คำอายสั่ง ยังดังก้อง อยู่วอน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  วอนวอน หัวใจเสิง ห่วงหา อาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บ่เคยลืมหมากกระถิน ถึงกินสตอฟักใหญ่ ยามกินหมากสตอเทื่อใด ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายหยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกตั้งปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าว ปีสิมาจังพ้อกันน้อเฮา น้องสิตาวคืนถิ่นกระถิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ